ไม่ยังนะ ฮะ เป็นยังลูก เอานั่งลอย เอา เอา เฮ้ย เอาเห็นไหมนี่ หัวนุ่งจับอยู่ ขอไปจักความจับได้ เอาเราเราเป็นเรามือ เอาเห็นอะไรนี่ โหกี่ว่าบุญเพ่งให้ยัง เอา จะล่มบ่
โดย
ล่มลงทำบิดเลย
โดย
เจ้าไปย่อขึ้นอยู่บ่
บ้า
เจ้าบ่ได้ย่อ
โดย
เจ้าย่านบ่
ค่อยนัก
เจ้านัก <laughs> เจ้าย่อบ่ได้บ่
โดย
เออเจ้า
นัก
นักติ
โดย
เออ สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเพียงเนาะ อ่าช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยเพียงเนาะ วี สอง อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็ยังอยู่ข้างบ้านทั้งเฮือนของน้องดอยเนาะเพียงเนาะอากาศร่มในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งมาชมนํกันพี่น้องเนาะมื้อนี้นางดอยอ่าสิมีหยังอ่า เสื้อผ้า เอฟ ซี เด้พี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ก็เบิ่งชมนํกันพี่น้องเอ้ยเนาะ คุณเพลง คุณเพลง คุณเพลงมาพี่ มาพี่ ไป มาพี่ มามา ใช้ส่งให้น้องอยู่บ่นี่ อืม เฮ้มานั่งอยู่พี่สิถามนี่ มานั่งนำกันมายังมาคือมานอนเผาคือบ่เอายับเข้ามาห่มพี่จังหน่อยเลดมาฮอดนะฮะ เอายับพากันเอายับเข้ามาห่มพี่ ไป <laughs> จะไปหามาไปสั้นเถอะบ่หามาแล้วมันขาดเลย
ยวน ยวน
อืม
ยวนยวนยวนสักเสี่ยว ไม่ดอก
เฮ้มาห่มพี่ก็ได้อีทางห่มพี่ก็ได้ มันยังจะนานฮอดเนี่ย
ใหญ่ละป้าไม่ได้ป้า
อืม จะพอเขาเจ้านะคอยจะถามนี่มาพี่เอาย่านย่านยังกันนะ ไว้คอยจะถามมันเจ้าห้องเนี่ยเจ้าห้องแบบไรเมื่อกี้นี่ ฮะ เจ้าเอิญเจ้าเอิญแบบไรเมื่อกี้นี่ มาพี่มานั่งมานั่งพี่ไป ย่านแล้วอายแล้วบัดนี้พี่น้อง
ไปได้เสี่ยว
คอยคอยว่าเจ้าคอยว่าเจ้างูตอดเจ้าได้เมื่อกี้นี่คอยเล่นไปนะ คอยคิดว่างูตอดเจ้าเจ้าเอิญเนี่ยอะไร ฮะ
บอกแม่
ว่าหน่อยไหม ไปทางมันนี่คืออายมัน
คนมี
จะล่มบ่
โดย
ล่มลงทำบิดเลย
โดย
เจ้าไปย่อขึ้นอยู่บ่
บ่
เจ้าบ่ได้ย่อ
โดย
เจ้าย่านบ่
ค่อยนัก
เจ้านัก <laughs> เจ้าย่อบ่ได้บ่
โดย
เออเจ้า
นักนัก
นักติ
โดย
เออ เจ้าย่อบ่ได้เจ้าตอนแรกอะเจ้าว่าสิย่ออยู่บ่
บ่มันนัก
<laughs> เจ้าคือไห้ซะ เจ้าคือไห้
ให้
ฮะ
ยามพอค่อยบ่บ่เมื่อ
เออยันพ่อเจ้าบ่มาเห็น
โดย
อืมเจ้าคือบ่แล่นมานำข่อย เจ้าเห็นเจ้าคือบ่แล่นมานำข่อยโลดแต่ทำบิดผู้แต่เด็กผู้ ฮะ เจ้าเอิ้นว่าในไรเจ้าเอิ้นน่ะช่วยข่อยแน่ช่วยข่อยแน่สิบ่ ฮะ
โดย
เออช่วยด้วยช่วยด้วยสิบ่ ฮะ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยสิบ่ <laughs> อารมณ์ดีแล้วบัดนี้เมื่อกี้นี่เล่นไปโลดให้อยาก เพิ่งเล่นเข้าหาแม่แน่เพิ่งเล่นออกแน่เพิ่งเล่นเข้าแน่นะเมื่อกี้เนี่ยอาการของคนย่านเนี่ยเด็กน้อยเนาะ ย่าน อ่า เราบอกง่ายๆว่า อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะบ่จักก้มเฮ็ดยังน้อยอยู่สิย่อแม่ขึ้นก็สิอุ้มแม่มากก็อุ้มบ่ได้เนาะ แม่นบ่
โดยนัก
หนักเนาะเออ สิอุ้มแม่มาก็อุ้มบ่ได้หนัก บ่จักคมเฮ็ด ถ้าสิเอิ้นพ่อกับพ่อบ่อยู่เฮือนบัดนี้เนาะ เจ้าจะให้พ่อเจ้าไปไกลเด้อบัดนี้เด้อ
ไปค่ะ
ไปเกี่ยวข้าวนะ
เออ
บ่ต้องไปไกลบัดนี้สิดอก ดีแล้วแม่เจ้าบ่ล้มลงน้ำ ทำล้มลงน้ำน่ะจักสิว่าแนวใดก็ว่าเรียบร้อยโลด ล้มลงน้ำ เอ้ยยังบ่จักหยังอยู่ <laughs> ว่าเฉย จุมเจ้าก็เคยเห็นอยู่บ่เราเป็นแบบ เออ อืมอืม อยากเบิ่งโทรศัพท์น้ำเอื้อยพี่น้องเนาะ <laughs> จุมเจ้าไปมัดเข่าบ่เมื่อกี้นี่ เออ มาเข่านางบุญมีก็ให้ทางเอื้อยๆเอาถ่าพี่น้องเลย มันยังบ่จักหยังดอกว่าทางอัน ทางโดยเป็น ผมก็ได้ยินแต่เสียงเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ในป่าพุ่นในในป่าบิ๊กพุ่นพี่น้องเนาะ อยู่ในป่าบิ๊กนั่นเฮาก็ได้ยินแต่เสียงแล้วก็เลยอัน อ่า ไปพี่น้องเอ้ยเนาะแล่นไปบ่เวียงก็หมุนไปเลยหมุนหัวหมุนนั่นแล่นไปเลยเพราะว่าย่านว่าอันงูย่านว่างูตอดนางบุญมีนั่นนางบุญเพ็งก็เลยแล่นเข้าไปเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เฮาก็บ่ได้อันนั้นแหละบ่คิดว่าสิเป็นตัวนั้นบ่คิดว่าเรานั่นเพราะว่าเราเว้าภาษาลาวหั้นนะบ่เวียงบ่เข้าใจ
ยังจับบ่ได้ได้เลย
ฮะ
ถามว่าคอยมึงแล้วบ่เพิ่นว่าเอ้า
เอ้าคือว่าว่าคือว่าแนวใด
จักแล้ว
นางบุญเพ็งกับเราบ่นั่นเราจากเด่นโทรศัพท์น้ำเอื้อยเราเลยจากคำถาม
ถามว่าคอยมึงแล้วบ่ว่านางลอยว่า
ฮะ
คอยจำบ่ได้ได้บ่ว่า
เจ้าจำบ่ได้เจ้ายังบ่ฮู้บ่ว่าเจ้ามือน่ะบ่ฮู้
มาถาม คอยมือตอนไหนเพิ่นว่าเอ้า
เว้ามั่วๆนะเว้านำมั่วๆแบบนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของมืออยู่เด่น
บ่มี
บ่มีเจ้าว่าเจ้าบ่ได้มือบ่
โดย โดย
เอาแล้ว
ยังสลึมสลืออยู่แล้วยังเป็นห่วงลูกเราคิดในลูกโลโลก
อืม
ให้เราอันนั้นก่อนอยากให้เราป้อนเขาลูกเดี๋ยวประหยัดประหยัด
นางบุญเพ็งกับเราเมื่อยย่อแหละเราย่อบ่ได้มันหนักเราอะย่อเจ้าน่ะย่อบ่ได้เจ้าหนักเราบ่จักคุมเฮ็ดเอาไปเห็นก็แล่นออกแล่นเข้าแล่นออกแล่นเข้านะพี่น้องแต่บ่จักคุมเฮ็ด
สมว่าเด็กน้อยอะไร
แม่นเด็กน้อยมันเห็นมันก็ยังย้านแล้วตกใจแล้ว
ก็ยังฮู้จักว่าฮู้จักห้องว่า
อืมเพราะว่าสิถ่ายเราก็เราเด่นน้ำเอื้อยแล้วนั่นให้เรามีอารมณ์ก่อนเพราะว่าเด็กน้อยมันเห็นในสถานการณ์มันนี่มันก็ตกใจมันยาก
แม่นแล้วบ่จักหันสิเว้า
อืม
แล้วยังบ่มีสติครับนะเราเรียกอะไรสติสตังเรายังบ่ได้อยู่กับเจอกับโต
เนาะยังบ่อยากมีสติปานใดพี่น้องเนาะยังมีอาการมึนเมายังแบบแปลกๆอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเว้าแนวใด
มันก็ลูบแต่หัวละบ่ได้
รูปแต่หัว
เราบ่ได้เฮ็ด
บ่ มันคัน
ฮะ
มันคันเห่าบ่
บ่มีเฮาเด้มันคัน
บ่มีเห่าหาคัน
โดย
นี่ขี้ฝุ่นขี้ดินยังติดหัวอยู่
ยามันก็
อ่าเจ้าจังว่าเจ้าบ่ได้มือใช่มือเจ้ามือลงขี้ดินติดหัวเจ้านะจะล่ม
อาบน้ำตอนแลง
เกือกขี้ดินหางนั่งตอนแรง
โดย
ตอนเช้าอาบอยู่บ่ตอนเช้ากะ
ยัง
ยังบ่ได้อาบเลย
โดย
เออ
บ่ยอมอาบเลยน้องลอย
ลูกได้ยังบ่ได้กินข้าว
ลูกก็ยังบ่ได้กินข้าวบัดนี้ข่อยแฮงเต็กแล้วข่อยบ่ได้จักความป้อนนะเด็กน้อยมีแต่เมียข่อยป้อนแต่เก่ากะ
อืม อืม
ผัวเจ้าไป แบบบ่อยากมาจอบลูกจอบเมีย
ไปแล้วไปเลยดิ
ไปแล้วไปเลย
ไป ไปเจียวข้าวพอเฉลียพวก
เกี่ยวอยู่ดอกครับ
ต้องมาจอบนำแน่เนาะ
อืม เกี่ยวแล้วจะมาผักน้อยหนึ่งก็มาจอบลูกเมียตัว
เอาชาวในเราเขาไงมาดู นี่จะรวยเยอะ
อย่าพอจ้าให้มีสติก่อนเจ้านั่น
โอ้ย อยากกินข้าวเลยนะ
เจ้านะ
บุญมีแล้ว
มันเขาได้เอื่อยเอาอยู่มันบ่ได้เอะ
อืมนั่นนั่งอยู่สิ
บ่เอฟเลยมันอยากกินข้าวหรือเพลน
แก้ยังไง
ไผกินไผกิน
ค่อยแล้วกิน
เจ้าบ่
อืม
เจ้ากินถึงบ่ได้
กินหมูหมูเช้า
กินมื้อเช้านี้บ่
โน
อืมจื้ออยู่บ่
เจอนะ
ใครชื่อมานะ
เออ
บ่จอย
เออ
เออ
คิดว่าว่าชื่อหรอก
เจอ เอาหมอ เอาสอบไปเนี่ยไอ้นางจะรวย
เป็นห่วงลูกนะ
ขอกันอีหมดเขาผู้ทรง
อีหมดเข้า
บ่อยากเข้าเลย
บ่อยากเข้าได้
โน
แล้วเจ้าหาก็กิน กินหญ้าแล้วก็มากินขนมแล้วก็ไปแล้วก็เป็น
โน
สิยากแน่ไดไวแท้ ทำยากข้อยก็ยอมแน่เนาะ
อืม โพดโพเลยจากเลยน้องหลอย
อืม นางโดย
สติสตังบ่อยู่คือเก่า ยังน้องหลอย อืม
ชึมนะชึมยังชึมอยู่ ยังแบบยังบ่ชาติอัน นั่นปานใด
ยังบ่สวง
อืม
อาการยังบ่สวงเนาะน้องลอย
บ่ว่าถ้วยกูไป ไปเจม
ฮะ
ไปป้อนเขาลูกกู
เจ้าจะไปป้อนข้าวลูกบ่เอา
โน
ไปแล้วแล้ว
เอาถ้วยอันให้เราโกยอยู่นี่อ่ะ อ่ะ
ใส่เป็นอยู่บ่ใส่ถืออยู่บ่ ใส่ยังแน่ตอนเขาลูกนะ
อย่าลืมเด้อคือเขาบอกนะต้องเอาน้ำไปคู่กัน ไปป้อนแต่เข่าและลูกแค้นลูกติด ย่างก็ยังบ่หันจำนั้น
อืมจะปลาเนี่ย
ก็เอาง่ายๆว่าเรายังกังวลนำลูกเราอยู่เนาะ
อืมจะ
เรายังห่วงลูกเราอยู่
จะไฟฟ้าในชายหาบ่เห็นแล้ว จำบ่ได้
หาถุงข้าวบ่เห็นบัด จำบ่ได้บัด อ้ายพี่น้องเอ้ย บ่นุ่งน้องไปลงคลิปเลย ทันแล้วแหล้วบัด มาลาวนานมากเนาะ
จะเลยบอกเราว่าพากันอยู่ดีเด้อแล้วว่า
ใช่ บ่เห็นถุงข้าวแล้ว
เห็นบ่น้องลอย
เบิ่งอยู่บ่จ้อยเด้เนาะ
แม่
ว้าย
เดี๋ยวว่าลืมมองไม่เห็นนะ
คิดว่าลืมมาถุงเขา
อืม
ใส่ก็ใส่กับน้ำเย็น บ่ได้ต้มบ่ชังให้ลูกจักดิ ใส่กับน้ำเย็นเย็น มันก็ชำข้าวบ่สุกเลย
ก้อยน้อยๆก็มันบ่ค่อยอยากกินปานใดได้เดียว
มันข้าวนะมันบ่อยากแล้วมันบ่
ใหญ่เลยเนาะ
อืม
เล็กน้อยมันใหญ่เลย
กินข้าวนี่ มิดดีกว่า
เล็กน้อย
สิลงไปป้อนคุณบ่บัดนี้
บ่แล้ว
เอามาป้อนพี่
โดย
เจ้าอุ้มลูกจะได้บ่
ได้
ที่ลงไปป้อนอยู่รุมบ่คือป้อนอยู่เทิง
วันนี้เพิ่มมา
คือบ่ให้น้องๆเขาอุ้มมาให้จ้ะ
ให้เอง
หึ เอาพวกน้องเพิ่นหั้นนะน้องผู้เอา
เอิดไหมจ๊ะ
แล้วเขาไปจักชื่อเขา
อดัม
ผู้อุ้มนะผู้อยู่ในกรงนะ หาหยังเพิ่น
อะไร
ฮะ
มนุษย์
มนุษย์
ดู
มนุษย์น่ะเป็นเอื้อยอารัมบ่
แม่
อืมไปเอิ้นอยู่บ่จ้อย ถ้าเจ้ามาเรื่อยนะผมไปจักชื่อเขาเจ้า
น้องลอยแล้ว
อดัม
เราเอิ้นภาษาเราเราจะ
มนุษย์
เอิ้นได้ไหม
ยาวเลยเอออืม
คุณเพ่ง คุณเพ่ง
เอาหน่อยจ้า
เอาน้องมาป้อนข้าวอยู่ลูก เอาน้องมาแม่แม่เพิ่นก้อยข้าวอยู่นี่
อยากข่าวเลยได้
เอาน้องมากินข้าวแน่
ไปเอาไม่บอกไปจอ
เออเขาจะไปบอกเขา
อืมมาจอยลงไปหันมาจอยบอก
เอาน้องมากินข้าวแน่
ยังดีแบบว่าว่าง่ายๆว่านางลอยเราเราสอนเมื่อกินมาเราถามคุณคำแรกก็คือว่า ถามหาลูก
เนาะเรายังรู้จักลูก
แม่
ถามหาลูกหาเต้า
แล้วฟื้นขึ้นมาแล้วถามหาลูกเลยคำแรกไงพี่น้องไง แต่ว่าเรา โมปะลูกนะ เนาะ เพื่อตอนคิดว่าคือใช้สภาพตอนเราอยู่เพื่อนเก่าเราอุ้มลูกเรา ตอนเราเป็นนั่น วางถิ่มลูกลงจนลูกจนจะตกเฮือน
น้องเพลง
ให้น้องๆเพิ่น อ่ะให้น้องๆเพิ่นเอา
เลือก
เพลง
ลูก มาให้นะ
น้องเพลง ได้ยินบ่ป้าลุงเอิญ
มาละขวาเจียงมา
เอาน้ำแม่เอาเอาน้ำใส่จกนี่
ใส่จอง
น้ำนี่เล่น
อืม
ยันลูกแขน
ใส่ให้จองนี่ก็
ใส่กับน้ำ ฮะ
เรียง เนี่ยก็น้ำโอ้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 
อ่านเขาบอกอยู่ลูกยังบ่อยาก มันจะกินน้ำให้
แก
ลูกยังบ่อยากเจ้าเจ้าฟื้นไหมลูกยังเศร้าอยู่ลูกยังบ่อยาก มันท่านในเที่ยงช่ำนี่ นั่นนั่นนั่นเอ้ยกินมัมมัมมัม มัมมัม มัมมัม เออมัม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  มัม มัมเออเจ้าบ่บอกลูกมัมมัมบ่
มามามา
เออ บอกลูกน้ำได้เหรอ
มามามาเจ๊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 
เออ ไปบอกเตี้ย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 นั่นก็
มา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  มามามา อ่าอ่าอ่า
เอ้ยเอิ้นยัง
คุยคุย
เบ้ามัมมัมมัมมีแต่ว่าเตี้ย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 
มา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 
พระเบ้าแต่ภาษาจุมเจ้าเลยโย
เราไปสร้างน้ำข้อนี่เลย
เอาแล้วบานนี่พี่น้องไอ้พื้นได้พื้นได้เราเริ่มจากนั่นนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นนะบ่
โดย
อืม
อ่านี่นี่นี่งานนางดีกว่าเจ๊บ่กินข้าวซ้ำ
อืม
มันเป็นยังบ่ บ่อยากข้าวบ่จ้ะ พอแล้วมันอยากข้าว เอานะ
อืม ครับพี่น้องไงเนาะให้ทางน้องดอยเพิ่นเอาลูกกินนมเพราะว่า เพิ่นยังเอาลูกกินนมอยู่ ป้อนข้าวมันบ่ยากมันยังเช้ามันยังอันนั้นอยู่ ทันได้เที่ยงพี่น้องสิบเอ็ดโมงเนาะ เฮาก็เลาะๆอยู่บริเวณรอบๆนี่แหละเมื่อกี้นี่นะ ก็เลยบ่ได้เห็นอัน ตอนที่ว่าเราเป็นตอนแรกๆมีแต่บุญเพ็งไห้ห้องอยู่ป่า โอ้ไผสิคิดเนาะพี่น้องว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นเนาะ ก็ พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าเบิ่งนำกัน เอฟ ซี พิจารณาไปนำกันเป็นจังใดก็ผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าที่ถ่ายลงให้เบิ่งก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมได้เห็นอ่าเพราะว่าบางคนเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ว่านางดอยเป็นอาการนี้ผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่หั้นน่ะพี่น้องเพิ่นก็สิบ่ฮู้ว่าเราเป็นบ้าหมูเนาะเป็นบินเป็นบ้าหมูบ้าซักแต่ว่าอ่าผู้เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นติดตามตั้งแต่แรกก็สิฮู้ว่านางดอยเรามีโรคประจำตัวก็คือว่าโรคตัวนี้เนาะที่ว่ารักษาบ่ขาดพี่น้องเอ้ยกินยาก็แค่ว่าบรรเทาไปมื้อๆวันๆปกติน่ะอาการของคนเป็นแบบนี้มันสิเกิดขึ้นกะวันพระวันศีลเนาะพี่น้องมื้อนี้น่าจะฮู้บ่ฮู้ว่าจักค่ำเฮาก็บ่ฮู้น่าจะเป็นอันสิบเอ็ดค่ำบ่คือสิบสองค่ำแหละประมาณนี้แหละแม่นสิบเอ็ดกับสิบสองนี่แหละพี่น้องบ่เวียงเองก็บ่ได้นั่นอากาศกับลมหนาวแน่พี่น้องเนาะประกอบกันเข้ามามื้อนี้ลมแน่อูว่าอูว่าก็เลยนั่นเพราะว่าตอนนี้เพิ่นเอาลูกเพิ่นกินนมอยู่ทางเฮือนพุ่นป้อนข้าวลูกเฮาก็อ่าคลิปนี้ก็เลยลงมาถ่ายอยู่ทางลุ่มพี่เนาะเพื่อให้ทางนางพักผ่อนแน่แหละพี่น้องเนาะพักผ่อนก็จักสิแนวใดละเพราะว่าเอาลูกเราเออก็เลยอ่าปล่อยปล่อยให้เพิ่นอยู่ตามลำพังเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะพุ่นแหละมีแต่ว่าถ้าไอ้เกิ่งมาเฮาก็สิกำชับไอ้เกิ่งอีกบ่ให้เราไปอันใกล้หนองหลายเนาะพี่เนาะย่านเกิดความสูญเสียหรือว่าเสียใจน้ำหลังถ้าไปใกล้หนองนี่เพราะว่าเราเคยเห็นแล้วแต่ว่าพ่อน้องจ้อยตะกี้ก็น้ำน้อยๆนึงพี่น้องเนาะก็ยังเฮ็ดให้เสียชีวิตได้ว่าเรื่องแบบนี้มันอ่าคำเฮาสิบ่ผู้เป็นผัวบ่เบิ่งบ่แยงบ่ใกล้ชิดอดีกับบ่มีผู้เบิ่งนะพี่น้องเพราะว่าเราบ่มีเอื้อยมีน้องเอื้อยน้องเราก็อยู่ทางไกลเพราะเอื้อยน้องเฮือนใกล้นี่คือว่าบ่มีเนาะยังดีแต่ว่ามาอยู่ใกล้สร้างปานนั้นสิให้เราไปอยู่รูปโศกพุ่นตะกี้นั้นอยู่ผู้เดียวอยู่พุ่นตะกี้นะโอ้ยเฮงสิเรียบร้อยยังดีแต่ว่ามีบุญแต่ว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมาซื้อดินให้มาอยู่ใกล้กับสร้างนี้พี่น้องเนาะอ่าซื้อดินให้อยู่ใกล้กับสร้างนี่ซั่นน่ะแม่นนั่นเรียบร้อยพี่น้องเนาะไปอยู่พุ่นกับน้องเลยพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอ่าเนาะบ่เวียงก็เห็นครั้งแรกก็เลยตกใจแน่พี่น้องเนาะก็เลยอ่าถ่ายลงให้ เอฟ ซี เบิ่งคลิปนี้ก็สิร่ำลาไปก่อนผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะเพียงเนาะ